อยู่ในสถานะ off เหมือนกันนะครับ แล้วก็กดปุ่มโหมดกับปุ่มแฟนค้างไว้ห้าวินะครับ ชี้ไปที่ตัวแอร์นะครับ นะครับ ตัว ตอนนี้หน้าจอขึ้นว่า ซี แอล นะครับ ก็คือเริ่มโปรแกรมทำความสะอาดตัวเองแล้วนะครับ หลังจากนี้ตัวเครื่องก็จะเริ่ม กระบวนการทำงานนะครับ ทำให้คอยเป็นน้ำแข็ง โดยการที่ทำให้คอยเป็นน้ำแข็งก็คือ หยุดสั่งหยุดมอเตอร์ fan coil นะครับ ก็เหมือนคล้ายๆแอร์ตันนะครับ ลมผ่านไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน มอเตอร์หยุดการทำงานไม่มีลม flow นะครับ แน่นอนเป็นน้ำแข็งครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งตรงนี้ไว้นะครับ แล้วค่อยกลับมาดูกันตอนที่มันเป็นน้ำแข็งนะครับเอ่อไม่หยดครับ จากที่ที่ test ออกมานะครับ ไม่ไม่มีน้ำนะครับ ไอ้ที่พื้นนะครับ เพราะว่าตอนที่มันละลายเนี่ย มันก็จะค่อยๆทำงานในส่วนของไอ้พัดลมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำ speed speed แรงนะครับ น้ำมันก็ค่อยๆไหลลงถาดไปนะครับ
ทักหน่อย จำไม่ได้ตอนแรก
มันก็จะมีเสียงดังเหมือนเอ่อพลาสติกลั่นนะครับ อันนี้ก็คือไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ก็เป็นปกตินะครับ เมื่อเมื่อครบเวลาเดี๋ยวน้ำแข็งก็จะละลายไปนะครับ เมื่อกี้ที่ดังนะครับก็คือเป็นเสียงน้ำแข็งครับ เพราะเพราะตัวเครื่องเนี่ยมันมันเป็นน้ำแข็งใช่ไหมครับ มันก็จะแตกลั่นนะครับ ก็คือผมจะไม่ test แรงดันสูงอยู่แล้วนะเพราะว่าโดยปกติที่เราเจอก็คือแรงดันไฟฟ้ามันมันมันตกครับ ไม่เสถียร โดยแรงดันที่ผมปรับตอนนี้นะครับ ผม test ที่เดี๋ยวผมจะปรับมาให้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบแล้วกันนะครับ ถ้ามองไม่เห็นนะครับมองที่ตัว จอได้เลยนะครับ ตอนนี้มิเตอร์นะครับที่ต่อไว้นะครับก็คือโชว์ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดโวลต์นะครับ ตัวแอร์ก็คือเริ่มทำงานนะครับ อุณหภูมิ หน้าคอยนะครับ ลมที่เป่าออกมานะครับ เริ่มลดลงนะครับ แล้วก็ กระแสนะครับ ตอนนี้ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็คือ ค่อยๆเร่งนะครับ เร่งขึ้นมานะครับ กระแสก็เริ่มไต่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ประมาณ สามจุดสี่ แอมป์นะครับ อันนี้เป็นแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ กระแสก็ ปกติ หนึ่งหมื่นสองพัน ก็จะกินอยู่ประมาณสี่ เกือบเกือบห้าแอมป์นะครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องมันก็จะค่อยๆเร่ง รอบมันนะครับ กระแสก็จะค่อยๆไต่ ทีนี้นะครับ ในส่วนของ แอร์เนี่ยก็ยังทำงานได้นะครับ แต่ว่าในในในบางครั้งเนี่ย การทำงานของมันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เต็มเขาเรียกว่าเต็มประสิทธิภาพของมันแต่มันก็ยังทำงานได้และก็ไม่มีปัญหากับตัวอุปกรณ์หรือตัวแอร์นะครับ อันนี้ก็คือ อะไรนะครับ ใช่ใช่ครับตอนเนี้ย แรงดันต่ำเดี๋ยวกระแสมันจะสูงแต่ว่าบางทีมันก็จะสูงในระดับหนึ่งแล้วก็มันมันเหมือนว่ามันก็จะไม่เร่งตัวมันเองแล้วนะครับ เอ่อมันจะเร่งก็ต่อเมื่อแรงดันไฟฟ้ากลับมาปกติ อ่าตอนนี้อ๋อขึ้นแล้วเมื่อกี้ดึงใช่ก็คือตอนเนี้ย อ๋อไม่ใช่ตัวตัวนี้เป็นไอ้นี่ครับอ่าตัวนี้เป็นแรงดันส่วนเจ็ดเมื่อกี้เป็นอุณหภูมิครับ อุณหภูมิลมที่จ่ายออกมาเพราะว่า อพอลมมันเบาเนี่ยแน่นอนไอ้ความเย็นที่มันออกมามันค่อนข้างต่ำนะครับ คือตัวนี้ผมเคย test กับทางทีมงานนะครับเป็นชั่วโมงนะครับแอร์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ได้ลองปรับแรงดันไฟฟ้าตัวนี้นะครับลงจนถึงประมาณหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับแอร์ เริ่มจะไม่ทำงานแล้วเริ่มความเย็นเริ่มจะเอื่อยแล้วนะครับแล้วก็ สุดท้ายแอร์ดับนะครับหมายถึงว่าแอร์มันตัดตัวมันเองเลย แต่ว่าไม่พังครับ <laughs> ใจ คือไม่พังครับเพราะสุดท้าย เมื่อไฟฟ้ากลับมาปกตินะครับ แอร์ก็จะติดขึ้นมาแล้วก็สตาร์ทตัวเองอัตโนมัตินะครับคือ คืออย่างน้อยให้หายห่วงเลยหายกังวลเลยว่าแอร์มันจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ผมว่าคือคงไม่มีพื้นที่ไหนแรงดันตกไปจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์นะครับ เพราะว่า ถ้าตกขนาดนั้นก็
อะไรเปล่า
นะครับ
เอาอะไรเปล่า
คนที่แจ้งการไฟฟ้าได้แล้วนะครับ
เอาอะไรเปล่าไปเซเว่น เอ็มร้อย
อ่าตอนนี้ ทีมงานเขาปรับมาเป็นร้อยสิบนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายกระแสให้ดูนะครับ อ่ามันก็อยู่ที่สามคือมันไม่เร่งแล้วนะครับเพราะว่า กำลังไฟฟ้ามันอาจจะไม่เพียงพอนะครับแต่แอร์ก็คือยังยังทำงานได้นะมีความเย็นนะครับทีนี้ผมจะปรับแรงดันไฟฟ้าขึ้นนะครับ
อะไร
เป็นแรงดันไฟฟ้าปกติเลยนะครับ
เอาใหม่ไม่เอา
สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ
เล่นข้างในอยู่
อ่าเดี๋ยว ดูกระแสนะครับตอนนี้เมื่อแรงดันไฟฟ้ากลับมาปกตินะครับ
เหมือนใครวะ
เดี๋ยวตอนตัวแอร์นะมันก็จะเริ่ม
ไม่เหรอเหมือนใครวะ
ทำงานเริ่มเร่ง นะครับรอบของตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยนะครับเพื่อทำความเย็นเนี่ย
เหมือนใครวะ
ตอนนี้ กระแสเริ่มลดนะครับเพราะว่าแรงดันเพิ่มสูงขึ้นแต่อีกสักครู่เนี่ยมันจะประมวลผลนะครับแล้วก็จะสั่งให้ตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยทำงานเร่งรอบขึ้นไปเพื่อทำความเย็นนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเราเซตเป็นสิบหกนะครับอุณหภูมิภายในห้องเนี่ยไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ
จำได้
อันนี้ก็ ก็อยากจะแชร์ให้พี่ช่างทุกคนนะว่าในส่วนของอินเวอร์เตอร์ของ gree เนี่ยนะครับ
ผู้หญิง
ปัจจุบันนี้นะครับก็คือไม่ต้องกังวลนะครับเรื่อง ไฟตกนะครับก็คือยังสามารถเอาไปติดตั้งใช้งานได้แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับหรือว่าถ้าสุดท้ายมันมีปัญหาจริงคืออย่างที่พี่จิ๊บพี่ตีพี่ป๊อปพูดนะครับว่าคือเราเนี่ยดูแลในส่วนเรื่องอะไรการเคลมอะไรอยู่แล้วนะครับ
ได้สามสี่
อ่าก็ติดต่อแจ้งมาขอเคลมนะครับเราก็พร้อมที่ดูแลตรงนี้นะครับ ก็ ในส่วนของไอ้ทดสอบเรื่องแรงดันตรงนี้นะครับด้วยระยะเวลาที่มันมันมันน้อยเนี่ยผมก็อาจจะ test ทดสอบกลับไปได้เลยนะครับ
ที่เขาบอกมันเข้าไม่ได้ มันบล็อก
แล้วก็ตัวเนี้ยผมจะ
ถอดหน้ากากเลย
อยากจะแชร์ข้อมูลให้กับพี่ๆช่างนะครับ ให้ทราบนะว่าในส่วนของแผง control ของ gree นะครับ คือมันจะมี jumper นะครับ jumper เสียบอยู่ที่ตัวแผง control นะครับของตัว fan coil นะครับ ใน แผงบอร์ดตัวเนี้ยบางทีเนี่ยมันมันใช้ร่วมกันนะครับ part เดียวกันนะครับแต่เปลี่ยนเฉพาะตัว jumper ตัวนี้นะครับ แล้วเวลาที่เราเคลมนะครับ jumper ตัวนี้ ไม่ได้ไปกับตัวแผงบอร์ดตัวใหม่นะครับเราต้องถอดจากตัวแผงบอร์ดตัวเก่านะครับมา ใส่นะครับก็คือ jumper นะครับจะเป็นตัวตัวนี้ครับ สีน้ำเงินนะครับ มีตัวเลขอยู่นะครับก็คือถอดออกมาแล้วก็ไปเสียบกับตัวแผงบอร์ดตัวใหม่นะครับถามว่าถ้าไม่ไม่ถอดจะมี ปัญหาอะไรแอร์เปิดไม่ได้ครับขึ้น error code นะครับ คือเคยมีครับพี่ช่างวิ่งมาเคลมนะครับ วิ่งมาเคลมที่ที่นี่แล้วลืมถอดนะครับตอน ฝ่ายเคลมก็ไม่ได้ไม่ได้ดูอาจจะ คิดว่าพี่ช่างอันนี้แล้วสุดท้ายพี่ช่างวิ่งกลับไปใส่เปิดขึ้นมาขึ้น สี่ห้าครับ โทรมาสอบถามเทคนิคครับอ๋อ จัม jumper ครับพี่บอร์ดอยู่ไหนครับอ๋อบอร์ดอยู่ที่บริษัท สุดท้ายต้องวิ่งกลับมาครับหรือ บางทีส่งส่งสวนกันครับทางนี้ส่งบอร์ด บอร์ดใหม่ไป
ถอดมาต้องเก็บ
ช่างส่งบอร์ดเก่ามาแต่ไม่ไม่ถอดไว้นะส่วนทางกันนะครับ อันนี้ก็อาจจะแชร์แล้วก็ฝากพี่ที่ช่างนะครับนะครับ คือแผงบอร์ดตัวนี้นะครับเขาก็ออกแบบดีไซน์มาให้สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีขนาดที่
ดีอยู่แล้วใช่ไหม
เล็กนะครับ ถ้าเทียบกับอพอดีนะครับที่อยู่บนโต๊ะจะเป็นแผงบอร์ดในรุ่นเดิมรุ่นเก่านะครับที่ คือตัวนี้จะมีหม้อแปลงที่แยกออกมาจากบอร์ดบอร์ดอินเวอร์เตอร์ครับ
คนอื่นก็ทำนอนในนี่
อ่ามันก็จะมีอุปกรณ์ที่อาจจะค่อนข้างที่จะสาย
คนอื่นก็ทำนอน
อะไรพวกนี้เยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นบอร์ดตัว
ไม่ทำตั้งเนี่ย
ไม่เลยทำตั้งไอ้
รุ่นเซมาตัวนี้นะครับ
ไอ้แคเรียก็ตั้ง
ตัวหม้อแปลงอะไรพวกนี้มันจะอยู่ที่ที่บอร์ดเลยนะครับ แล้วก็สายไอ้
อ๋อ
ที่เสียบที่บอร์ดเนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะนะครับก็มีทั้งมีสายมอเตอร์
ตั้ง
นะครับสายคอมสายเซ็นเซอร์นะครับ
จิ้งจกจิ้งจกเข้าไม่ได้
เมื่อเราถอดเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับก็เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นแผง
เพราะจิ้งจกน้ำร่วง
ห้าปีไม่เป็นไร
control แผงอินเวอร์เตอร์นะครับของตัว
หนึ่งเขาก็
condensing นะครับหรือว่าคอยล์ร้อน
ไม่ขาย
อ่าเวลาที่เราถอดเปลี่ยนก็ง่ายนะครับหรือจะเคลมก็ถอดมาแล้วก็ส่งมาที่บริษัทเลยนะครับ ใช่ครับ ใช่ก็แต่จริงๆอ่ะไอ เวลาที่เคลมไปเนี่ยบอร์ดมันจะไปแต่ตัวตัวที่เป็นบอร์ดปริ้นตัวนี้ครับแต่ว่าไอตัว sink ไอ
เป็นงอกไปด้วย
ไอตัวแผงระบายตัวเนี้ยกับพลาสติกเนี้ยมันไม่ได้ไปด้วยแต่ถ้าสมมติเราส่งมาเคลมที่บริษัทก็ให้อาจจะให้เออ บริษัทเปลี่ยนให้ไปด้วยอะไรนี้ก็ได้หรือ เราจะเอาไปเปลี่ยนที่หน้างานเราเองก็ได้อะไรเงี้ยครับ ซิลิโคนของ gree คือจะแถมไปกับตัว ตัวไอ้ บอร์ดนะครับ ก็ซิลิโคนอันนี้ก็คือทราบกันเนาะ <laughs> ก็เป็นซิลิโคนเฉพาะนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเคยมีครับช่างนะครับบอกให้เอาซิลิโคนไปทานะครับเอาซิลิโคนของก่อสร้างนะครับ อ่าใส่นะครับอัดเต็มที่ครับเหนียว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบนะครับข้อแตกต่างของตัว Fixed Speed กับ Inverter นะครับ
อ๋อต้องกิ้ง ก็
ซื้อเองดิ
คือ
นะ
อืม
อุปกรณ์เนี่ยนะครับ อินเวอร์เตอร์เนี่ยก็จะจะมีแผงแผงบอร์ดนะครับตัวนี้นะครับ ส่วน Fixed Speed นะครับก็จะมี cap นะครับ cap คอมกับ cap พัดลมนะครับคือจะเห็นได้ว่าพื้นที่เนี่ยนะครับ แทบจะ พอๆกันนะครับต่างกันแค่ตัวแผงแผงบอร์ดแล้วก็คอมเพรสเซอร์ที่เป็นตัวอินเวอร์เตอร์จะเป็น สามเฟสนะครับ ก็คือที่ที่เป็นข้อแตกต่างกันนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนไปนะว่าคือตอนนี้ราคาของอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับกับ fixed speed เนี่ย เท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของรุ่นที่เป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยข้อดีของของของเขาเนี่ย อันดับแรกนะครับข้อแรกนะครับก็คือประหยัดประหยัดพลังงานนะครับอันนี้ผมเคยเอา ค่าไฟนะครับที่ที่ได้จากแลบนะครับที่เราส่งไปทดสอบฉลากเบอร์ห้าเนี่ย มาเทียบนะครับมา weight ขั้นต่ำเนี่ยที่อินเวอร์เตอร์นะครับกับ fixed speed ในขนาด บี ที ยู เท่ากันนะครับคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ชัวร์ๆนะครับประหยัด ประหยัดไฟนะครับ อะไรนะครับ ตัวตัว varistor ครับเวลาที่แบบ เกิด surge เกิดแรงดันไฟสูงเนี่ยมันมันก็จะป้องกันตัวมันเองนะครับแต่สุดท้ายเวลาที่เจอ ปัญหาแบบนั้นก็แจ้งมาแล้วทางทาง gree ก็ก็เคลมอะไหล่ให้ครับ คืออินเวอร์เตอร์ของ gree นะครับในรุ่นเดิมนะถามว่าต้องติดตั้งไหมหรือหรือรุ่นปัจจุบันนี้ด้วยนะครับปกติถ้าไม่ต่อก็ไม่เป็นไรครับใช่ครับ ถามว่าจับแล้วดูดไหมมีแรงดันมามีมีเรื่องไฟไฟลงอยู่ครับ ไฟไฟลงอยู่ครับอันนี้ก็คือเจอแต่แต่ในส่วนของ ใช้ได้ครับเครื่องทำงานปกติครับแต่ถามว่าจับแล้วมีไฟไหมหรือวัดแล้วมีไฟไหมมีครับแต่ก็อยู่ในแรงดันที่ ไม่เป็นอันตรายอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าสมมติว่าในเคสที่เจอ แรงดันไฟฟ้า ตรงนี้มันมันเยอะก็อาจจะแจ้งมานะครับมันอาจจะมีความผิดปกติที่ตัวตัวเครื่องก็ได้นะ อะไรนะครับ อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับเพราะของ gree ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นว่าไม่ได้ต่อแล้วเวลาที่มีปัญหาแล้วจะจะไม่ไม่รับประกันอะไรเงี้ยครับ